นะครับการใช้งานเกียร์ถอยนะครับ มันอยู่ตรงข้างเกียร์หนึ่งนะอยู่ตรงข้างเกียร์หนึ่ง บางคนนะครับ บางคนยังใช้งานไม่เป็นนะครับอันนี้ก็รู้ไว้ก่อนรับรถเนาะนะครับ ก็ เหยียบคลัตช์ให้มิดนะครับ แล้วก็ดันเกียร์นะครับ ดันเกียร์ ถ้า ดันปุ๊บเราต้องฝืนอีกล็อกนึงนะครับ ฝืนอีกล็อกนึงเนี่ยครับ แล้วก็ดันขึ้น ครับ มันจะมีเสียงดังตึ้งนะครับ เพื่อเข้าเกียร์ถอย โอเคนะครับ บางคนอาจจะเรียกว่า ตู้เย็นอันนี้คือไม่ใช่ตู้เย็นนะครับ ก็คือจะใช้แอร์นะครับในการ รักษานะครับ ความเย็นของเครื่องดื่ม อาจจะเป็น M100 นะครับ กาแฟก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เราต้องเหยียบคลัตช์ทุกครั้ง เราถึงจะสตาร์ทรถได้ นะครับ เราถึงจะสตาร์ทรถได้ อันนี้เพื่อป้องกันนะครับ เพื่อป้องกันแล้วก็ safety ผู้ขับ อาจจะเข้าเกียร์ไว้ สวัสดีครับ แฟนๆวัสพล วันนี้เราพามาดูครับ Revo Smart Cab Prerunner รุ่น Entry คันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 5 สีครับ มีทั้งหมดอยู่ 5 สี สีที่เราเห็นเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ มีสีดำ สีขาว สีเทา แล้วก็สีน้ำเงินเข้มนะครับ สีน้ำเงินเข้มจะออกเป็นสีกรมท่านะ มีทั้งหมดอยู่ 5 สีนะครับ เลือกสีได้ครับ เลือกสีได้ ถ้าใครอยากได้สีเขียวหรือสีแดงครับ ต้องอยู่ในรุ่น Rocco เท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นสีมาตรฐานนะครับ ส่วนราคานะครับ 740,000 บาท ในราคา 740,000 บาท คุ้มไหมนะครับ เดี๋ยวพาชมกันทีละจุดเลย ไปที่นะครับ ไปที่ไฟหน้ากันก่อน แน่นอนครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้า Full LED นะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ bi-beam นะครับ อยู่ในโคมเดียวกัน ไฟเลี้ยว LED ไฟ Daytime พร้อมไฟหรี่นะครับ เป็น LED ส่วนไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้ใส่มาให้เลยนะครับ ในรุ่น Prerunner นะ ใส่มาให้นะครับ ครับสวยๆ มองเห็นเด่นชัดเจนนะครับ ขับขี่ ยามค่ำคืนหรือ ฝนตกหนักหมอกลงจัดนะครับ หมอกลงจัดนี่ก็มองเห็นนะครับ หนทางได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมกัน พามาชมด้านหน้ากัน ถ้าในรุ่น Smart Cab ยังเป็นหน้ายักษ์นะครับยังเป็นหน้ายักษ์เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครอยากได้ชุด Mini Rocco ครับต้องอยู่ใน 4 ประตูนะครับ Prerunner ขึ้นไปนะครับเขาถึงจะใส่มาให้นะ หน้าชุด Mini Rocco อันนี้ยังเป็นหน้ายักษ์นะครับ ผมว่าหน้ายักษ์ก็หล่อนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีครับ 150 แรงม้า 400 นิวตันเมตรนะครับ แรงนะครับเหลือๆนะครับ กันชนด้านหน้าครับสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับ ช่องระบายอากาศเป็นสีดำเงาแล้วก็แถบคิ้วครับ กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียม ทำให้รถ ดูว้าวเลยนะครับ ทำให้รถดูมิติแล้วก็ดูสวยขึ้น พร้อมกับเส้นสายนะครับตรงฝากระโปรงด้านหน้าครับ เป็นแถบเส้น2เส้นนะครับทำให้รถดูมิติแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยว ครับดู บึกบึนดูสปอร์ตนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย power นะครับเป็นพวงมาลัย VFL แล้วก็ส่วนด้านหน้ามีโลโก้ Toyota ขนาดใหญ่มองเห็นเด่นชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างครับ แถบคิ้วกันชนด้านหน้าครับด้านล่างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ เดี๋ยวให้มองมุมกว้างกันก่อน ครับ ผมว่าสีนี้นะครับ ผมว่าสีนี้สวยนะแล้วก็ เวลา จอดนานๆนะครับฝุ่นเคลอะเนี้ยมองไม่เห็นเลยนะครับแทบจะมองไม่เห็นเลย ถ้าใครขี้เกียจล้างรถนะครับ แนะนำเลยครับสีนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูที่ล้อนะครับเป็นล้อ สีเทาดำนะครับล้อเป็นเทาดำนะครับ อันนี้ให้ยางโยโกฮาม่ามานะครับ ขนาดยาง 265 65 R17 นะครับ ดิสเบรกคู่หน้าหลังดำ ผมว่าล้อสีนี้ มันดูหล่อนะดูดุมากครับ ส่วนช่วงล่างครับแน่นอนครับช่วงล่าง เป็น double wishbone นะครับช่วงล่างด้านหน้าครับหรือว่าอิสระเพียงทั้งคู่ นึบ กระถนเป็นเยี่ยม แล้วก็ส่วนด้านข้างครับ พร้อมกับสัญลักษณ์ Hilux โครเมียมนะครับ กระจกมองข้างเป็นโครเมียม พร้อมไฟ LED ปรับพับเก็บด้วยไฟฟ้า เสาอากาศนะครับเป็นแบบสั้น โครงสร้างนะครับเป็นโครงสร้างนิรภัย GOA นะครับ ช่วยดูดซับแรงกระแทกจากกันชนด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างทำให้ผู้โดยสารปลอดภัย มือเปิดครับเป็นโครเมียม ส่วนอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ อยู่ที่ 14.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ปล่อยค่า CO2 182 กรัมต่อกิโลเมตร แล้วก็ระบบความปลอดภัยนะครับ มีอะไรบ้าง ไฟหน้าไฟท้าย LED นะครับ เปิดปิด อัตโนมัติ แล้วก็ไฟ daytime running light นะครับ เป็น LED กระจกข้าง เป็นโครเมียม แล้วก็มือเปิดเป็นโครเมียม แล้วก็ปรับพับเก็บด้วยไฟฟ้า ล้อ 17 นิ้วครับ รมดำ แล้วก็ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำ กุญแจนะครับ แบบพับเก็บได้ jackknife key พวงมาลัยเป็นยูเรเทียน พร้อมกับปุ่มควบคุมนะครับที่พวงมาลัย แล้วก็เครื่องเล่นเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ช่องเสียบ USB เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยนะครับ ระบบเบรก ABS ป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงเบรกนะครับ แล้วก็ VSC ครับควบคุมการทรงตัว TRC ป้องกันล้อหมุนฟรี แล้วก็ TSC Trailer Sway Control นะครับ ระบบควบคุมส่วนบังท้ายส่าย แล้วก็ระบบออกตัวบนทางลาดชันครับ HAC ถุงลมนิรภัย 3.3 ตำแหน่ง ราคา 740,000 บาท ถ้าสีขาวจะถูกกว่าสีอื่นอยู่ 7,000 บาทนะครับไปที่ด้านข้างกัน น้ำมันนะครับ น้ำมันดีเซลครับ จุได้ 80 ลิตร รองรับ B20 B7 แล้วก็ B7 Premium ส่วนช่วงล่างด้านหลังนะครับ Superflex Suspension นะครับ เป็นแหนบซ้อน 3 แผ่น แล้วก็โช้คอัพขนาดใหญ่ โลโก้ Prerunner ครับ ด้านท้าย เดี๋ยวให้มองมุมกว้างๆฝั่งด้านท้ายกันมาที่ด้านท้ายครับ ไฟท้ายครับ ไฟท้าย LED นะครับ ไฟเบรก LED Daytime Running Light ครับ เลข 3 LED ไฟเลี้ยวหลอดไส้นะครับแล้วก็ไฟถอย LED มือเปิดโครเมียม แล้วก็สัญลักษณ์นะครับ Hilux Toyota แล้วก็ Revo นะครับเป็นโครเมียมไฟเบรกดวงที่3นะครับ LED ติดตั้งในระดับสายตามองเห็นเด่นชัดเจนนะครับเวลาเหยียบเบรก เพื่อนร่วมทางด้านหลังครับ ก็มองเห็นนะครับได้ชัดเจน ทำให้เราปลอดภัยด้วยกันชนหลังโครเมียม เดี๋ยวเปิดดูด้านท้ายที่เก็บสัมภาระ ครับ สีบรอนซ์เงิน ขนเงินขนทองนะครับ ที่เก็บสัมภาระด้านท้าย ครับ ลึกกว้างใส่ของได้เยอะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์นะครับ กระจกด้านหลังนะครับ60 ปี เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาท้าย มุมนี้ก็หล่อนะครับ มุมกล้องอาจจะ แคบนิดนึงนะครับแต่ก็ยัง พาแฟนๆครับชมได้อยู่ ในรุ่น cab นะครับ ในรุ่น cab ก็เป็นรุ่น Smart Cab ทุกเกรดรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวสูงนะครับเป็นรุ่นที่เปิด cab ได้นะครับ ภายในนะครับ บุผ้านะครับบุผ้าสีดำนะครับ แล้วก็ แถบสีดำเงาตัวนี้นะครับเป็นแผงควบคุม สวิตช์นะครับเป็นสีดำเงามือเปิดโครเมียมแล้วก็แถบเมทัลลิก หรือว่าแถบสีเงินครับ ลำโพงครับ4ตำแหน่ง มาที่เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับพร้อมตะเข็บด้ายขาว ปรับได้6ทิศทางนะครับ เป็นผ้าลายพิเศษนะครับ เบาะโอบกระชับ เบาะโอบกระชับ หมอนพนักพิงตัวนี้เป็นแบบวิวนะครับลดการบาดเจ็บของกระดูกต้นคอเมื่อเกิดการชนอย่างรุนแรงนะครับจากทางด้านหลัง คู่หน้าเลย เบาะลายพิเศษนะครับเบาะลายพิเศษ พร้อมตะเข็บด้ายขาว กล่องเก็บของนะครับก็บุผ้าครับพร้อมตะเข็บด้ายขาว ครับ ก็ใส่ของได้เยอะนะครับด้านในใส่ของได้เยอะ เดี๋ยวพาขึ้นชมด้านในกันเนาะ เดี๋ยวดูด้านข้างก่อนที่จะขึ้น ฝาถังน้ำมันครับอยู่ด้านนอกนะครับอยู่ใต้คอนโซลใต้หัวเข่าอยู่ฝั่งด้านนอกฝากระโปรงหน้าอยู่ด้านใน แล้วก็พวกปุ่มพวกนี้เราสามารถติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมได้นะครับบางคนถามว่า มันเป็นปุ่มอะไรนะครับ อันนี้เอาไว้ติดตั้ง อุปกรณ์เพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ ที่วางแก้วนะครับ สามารถเก็บของได้นะครับหรือจะวางแก้วได้ แล้วก็สามารถ ครับ ดึงเข้าไปด้านในแล้วก็วางพวกเหรียญพวกอะไรก็ได้นะครับแต่โดยส่วนมากแล้วก็ แนะนำให้เป็นที่วางแก้วแหละครับตัวนี้ดึงเข้าดึงออกได้นะ นะครับดึงเข้าดึงออกได้ ดึงออกก็จะเป็นที่วางแก้ว โอเคแล้วก็ช่องแอร์นะครับจะเป็นสีเงินแถบช่องแอร์ คิ้วขอบ เป็นสีเงิน เดี๋ยวพาชมด้าน ในกัน พวงมาลัยนะครับยูเรเทียนปรับได้4ทิศทางครับขึ้นลงเข้าออก แล้วก็พร้อมกับปุ่ม multifunction ครับฝั่งขวาครับ ควบคุมหน้าจอ LED ฝั่งซ้ายเป็นควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็มีแถบสีเงินครับมีแถบสีเงิน ทำให้รถดู สวยดูมีมิตินะครับแล้วก็แถบโลโก้นะครับ Toyota อันนี้เป็นสัญลักษณ์ Airbag นะครับ มี3จุด3ตำแหน่ง แล้วก็ฝั่ง ผู้โดยสารแล้วก็ใต้เข่าครับคนขับนะครับ เรือนไม้เป็นเรือนไม้ออปติตอนนะครับเป็นเรือนไม้เรืองแสง อันนี้ก็ดีไซน์สวยนะครับ ทันสมัย แล้วก็ มาที่เครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นรองรับ Apple CarPlay Android Auto เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้ว นะครับ เสียบ USB เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ส่วน Air เป็น Air Manual นะครับ ปรับแม่นยำเย็นทั่วถึง แล้วก็ปุ่มไล่ฝ้ากระจกหลัง แล้วก็ช่อง Power Outlet นะครับ 2 จุด ครับ 2 จุด แล้วก็ปุ่มเปิดปิด VSC TRC แล้วก็เป็นที่วางโทรศัพท์นะครับตรงนี้หรือวางของครับ เกียร์ครับ manual 6 speed นะครับ การใช้งาน เกียร์ถอยนะครับการใช้งานเกียร์ถอยนะครับมันอยู่ตรงข้างเกียร์หนึ่งนะอยู่ตรงข้างเกียร์หนึ่ง บางคนนะครับ บางคนยังใช้งานไม่เป็นนะครับอันนี้ก็รู้ไว้ก่อนรับรถเนาะนะครับ ก็ เหยียบคลัตช์ให้มิดนะครับแล้วก็ดันเกียร์นะครับ ดันเกียร์ ถ้า ดันปุ๊บเราต้องฝืนอีกล็อกนึงนะครับฝืนอีกล็อกนึง เนี่ยครับแล้วก็ดันขึ้น ครับมันจะมีเสียงดังตึ้งนะครับเพื่อเข้าเกียร์ถอย โอเค อันนี้คือการใช้งานเกียร์ถอย ส่วนฐานก็หุ้มหนังนะครับ พร้อม แถบโครเมียมนะครับ แถบสีเงินเอ้ยไม่ใช่แถบโครเมียมแถบสีเงินแถบสีเงิน ครับ เพื่อให้ดูมีมิติครับแล้วก็ปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับ เบรกมือ manual แล้วก็ที่วางแก้วนะครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าครับ เก็บของทั้งบนและก็ล่างนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็น เขาเรียกว่า กล่องเก็บความเย็นนะครับบางคนอาจจะเรียกว่า ตู้เย็นอันนี้คือไม่ใช่ตู้เย็นนะครับก็คือจะใช้แอร์นะครับในการ รักษานะครับความเย็นของเครื่องดื่มอาจจะเป็น M100 นะครับกาแฟก็ว่ากันไปนะครับ ผมว่าในรุ่น ครับในรุ่น Prerunner Entry ก็น่าใช้แล้วนะครับก็น่าใช้แล้วนะ ออปชั่นทุกอย่างก็ค่อนข้างที่จะครบครันแล้วล่ะครับ กระจกหลังนะครับตัดแสง ธรรมดาแล้วก็ ปลอกเก็บแว่นตาครับไฟในเก๋ง ครับเป็นฮาโลเจน แล้วก็ด้านหลังครับผู้โดยสารก็เป็นฮาโลเจน กระจก ที่บังแดดหน้านะครับมีกระจกให้นะครับฝั่งผู้โดยสาร ฝั่งคนขับ ไม่มีให้นะครับมีเฉพาะที่บังแดดเท่านั้น แล้วก็ด้านบนนะครับด้านบนจะบุเป็นสีเทานะครับเพื่อเพิ่มความสว่างให้กับตัวรถ ส่วนอีกครึ่งนึงนะครับด้านล่างก็จะเป็นสีดำนะครับ ทำให้รถดูมิตินะครับเพิ่มความมิติเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับ ส่วนช่อง cab นะครับสามารถเปิดเพื่อระบายอากาศได้นะครับในช่อง cab อันนี้คือข้อดีนะครับของรถ Smart Cab แล้วก็ รถ Revo นะครับ ที่เป็น Revo นะครับตั้งแต่เปิดตัวนะครับ ตั้งแต่เปิดตัวปี 2015 นะครับ เปิดตัวครั้งแรก ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเราต้องเหยียบคลัตช์ทุกครั้งเราถึงจะสตาร์ทรถได้ นะครับ เราถึงจะสตาร์ทรถได้อันนี้เพื่อป้องกันนะครับ เพื่อป้องกันแล้วก็ safety ผู้ขับ อาจจะเข้าเกียร์ไว้นะครับ โอเค คันนี้สีบรอนซ์เงิน ผมว่าสีนี้นะครับ ทำความสะอาดง่ายครับแล้วก็ดูไม่เปื้อนด้วยนะครับ ดูไม่เปื้อนด้วยเวลานะครับ เวลาเราไม่ล้างรถนะครับ2 เดือน 3 เดือนก็ว่ากันไป ครับ เพราะว่าสีนี้นะครับค่อนข้างที่จะ ดูแลง่ายนะครับดูแลง่าย ฝุ่นจับนะครับ หรือนะครับรถสกปรกแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวพาชมที่ห้องเครื่องกันนิดนึงเนาะบางคนอยากดูที่ห้องเครื่อง ว่าห้องเครื่อง รถ Revo เป็นไงบ้างนะครับ ออกแบบดีไซน์นะครับ สวยไหมนะครับ โอเคแน่นอนครับในส่วนของด้านหน้าครับก็จะมีแผง นะครับ ตัวนี้เป็นแผงเขาเรียกว่าแผงกั้นนะครับ เพื่อไม่ให้มองเห็นด้านล่างนะครับก็จะมี เม็ด นะครับหมุด ตัวนี้ครับ เพื่อ เป็นตัวนี้จะเป็นกิ๊บล็อกนะครับหมุดกิ๊บล็อกนะครับ1 2 3 4ครับ5 6 7ครับ8จุด ต้องปลดล็อกตัวนี้ก่อนนะครับ กิ๊บหมุดตัวนี้ครับเพื่อเปิดดูด้านใน ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เองนะครับแน่นอนครับเป็นเครื่องยนต์ 2004 ครับ การดีไซน์การออกแบบ 2004 กับ 2008 ครับไม่แตกต่างกันครับ ก็จะแตกต่างกันที่ครับตัวแรงม้าของเครื่องยนต์ นะครับ อันนี้น้ำมันเบรกครับแล้วก็ปั๊มเบรก ABS นะครับ แล้วก็กรองอากาศนะครับน้ำยาหม้อน้ำ น้ำมันพวงมาลัย power ครับฝาปิดน้ำมันเครื่องก้านวัดระดับน้ำมันเครื่อง แล้วก็น้ำยาฉีดกระจก แบตเตอรี่นะครับอยู่ฝั่งด้านขวาแล้วก็กล่องฟิวส์ นะครับ แล้วก็ปั๊มนะครับปั๊มโซล่า ส่วนแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจ ที่แปะอยู่ตรงด้านข้างไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้วก็จะว่างเปล่า มันจะไปอยู่ที่นะครับอยู่ที่ด้านข้าง อยู่ตรงเสา B ครับอยู่ตรงเสา B ฝั่งผู้โดยสาร ก็จะระบุนะครับรุ่นรถนะครับ CC แล้วก็เลขตัวถังนะครับ แล้วก็สีรถ แล้วก็ เดือนปีผลิตนะครับแล้วก็ผลิตที่ประเทศไหน ถ้าผลิตในไทยก็จะเป็น Made in Thailand Made in Thailand ว้าว อ่ะเป็นไงบ้างครับนะครับ พาชมรอบคันแล้วบางคนนะครับ อาจจะถูกใจนะครับ หรืออาจจะโดนใจนะครับ รุ่นนี้สีนี้นะครับ ก็ว่ากันไปเนาะหรืออาจจะถูกใจสีอื่น ครับ ชอบสีอื่นอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ส่วนบุคคลนะครับ ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจนะครับ วัสพลด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับวัสพลนะครับ ให้ เขาเรียกว่า ทำคลิปนะครับให้แฟนๆนะครับ ผู้ชมได้ชมได้ดูได้ฟังกันนะครับ ยังไงวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย